สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา อ่าในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า เวลาเราห่อฝรั่งกิมจูเสร็จแล้วเนี่ยทำไมผิวมันไหม้ มันไหม้เพราะอะไร มันแก้ได้หรือเปล่า มาดูครับสาเหตุตรงนี้มันมีหลายหลายหลายสาเหตุครับที่มันทำให้ฝรั่งแล้วเนี่ยผิวไหม้เวลาเราห่อเสร็จแล้ว มาดูครับแล้วแก้ไขได้ไม่ได้ยากเลย เพราะว่าผมทำฝรั่งกิมจูตรงนี้เคยเจอไหมผิวไหม้เจอครับเยอะด้วยในตอนที่เรายังไม่เข้าใจเรายัง เรียนรู้ใหม่ๆ ตอนนี้ก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ดูว่าผมทำกิมจูตรงนี้เนี่ย แนวปลอดสารผมทำยังไงฝรั่งผมถึงไม่ไหม้มาดูครับไม่ได้ยากเลย ตอนนี้ก็หน้าร้อนแล้วนะครับบุรีรัมย์เนี่ย ร้อนมากเลย ซึ่งอากาศร้อนแบบนี้เนี่ย ฝรั่งผิวไหม้ง่ายมากๆเลยครับ อย่างแรกเลย ที่ผิวไหม้อันนี้ผมพูด จากประสบการณ์นะครับ การใช้น้ำหมักในการฉีด น้ำหมักในการฉีดอัตราส่วนบ้าง หรือความเข้มข้น หรือว่ายังไงบ้าง น้ำหมักสำคัญครับ ตรงนี้ผมก็มีน้ำหมักฉีดแต่ว่าของผมอาจจะแตกต่างก็ทำให้เพื่อนๆดูอยู่ครับชื่อ แจกฟรีสูตรน้ำหมักห่อฝรั่งกิมจูเข้าไปดูได้ครับเป็นแนวทางตรงนี้สำคัญผมลองผิดลองถูกมาเยอะครับ อัตราส่วนที่เราฟังมาได้ยินมา เขาพูดมา เพราะว่าเราทำมือใหม่เนาะเราก็ได้ยินมาจากหลายๆที่ ก็ไม่ต้องเชื่อผมครับไปปรับใช้ไปลองดูเพราะผมก็เจอมาเยอะครับตรงนี้อย่างแรกน้ำหมักเนาะอย่างที่สอง ห่อถุงพลาสติกไว้นานกว่าจะมาห่อกระดาษทับ อันนี้ก็ทำให้ไหม้ได้ อย่างที่สาม ห่อกระดาษทับแล้ว ยังไหม้อยู่เป็นเพราะอะไรมาดู นี่ห่อกระดาษทับแล้วนะ บางทีห่อกระดาษทับเสร็จแล้วเนี่ยกระดาษ เราห่อ ของผมจะแม็กก้นมันด้วยนี่ฮะ แม็กก้นแบบนี้ ไม่ให้แสงส่องถึงเลยนี่ฮะทุกอัน ถ้าแสงส่องถึงแสงไปโดนเนี่ยยิ่งหน้าร้อนเนี่ยครับโอกาสที่จะโอกาสที่จะทำให้ ลูกฝรั่งผิวไหม้มีครับเพราะว่ามันร้อน แล้วมันโดนแดดแล้วมันอยู่ในถุงพลาสติก แน่นอนครับโอกาสที่จะไหม้มีสูงดังนั้นเวลาเราห่อกระดาษทับก็ห่อให้มันมิดชิด แค่นี้ครับ หลักๆที่ผมเจอ น้ำหมักที่รุนแรง หรือห่อกระดาษห่อถุงพลาสติกแล้ว นานนานมากกว่าจะมาห่อกระดาษทับเก็บไว้นานอย่างผมนี่สี่วันนั้นเนี่ยนี่ถือว่านานนะแต่ดีช่วงนี้ยังไม่ร้อนมากถ้าร้อนมากสองวันเรียบร้อยครับ แล้วก็ห่อกระดาษให้มันมิดชิดนั่นเองแค่นั้นครับผิวไหม้จะไม่มีเลยสามอย่างไปปรับใช้ดูได้ครับผมไม่ทำคลิปยาวครับเรื่องแค่นี้พูดแค่นี้พอเพื่อนๆเข้าใจเพื่อนๆคนใดทำฝรั่งกิมจูเจอปัญหาคอมเมนต์ถามผมได้เลย ผมจะตอบครับ ส่วนเพื่อนๆคนใด ไม่เข้าใจหรือยังไงก็คอมเมนต์มาได้ครับตรงนี้หรืออยากให้ทำคลิปแนวไหนยังไงคอมเมนต์ได้ไม่ยากครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ